สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมาพูดถึงแนวโน้มของการจัดการเรียนการสอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ มนุษย์ทุกคนเนี่ยควรที่จะมีความรู้พื้นฐานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาษา คณิตศาสตร์ หรือว่าการคำนวณ ศิลปะ วิทยาศาสตร์ การปกครองและหน้าที่พลเมืองนะคะ เศรษฐศาสตร์ แล้วก็รวมไปถึงภูมิศาสตร์ แล้วก็ประวัติศาสตร์ค่ะ ซึ่งวิชาความรู้เหล่านี้นะคะจำเป็นจะต้องมีการสอดแทรกทักษะการเรียนรู้แห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เข้าไปร่วมด้วยนะคะ ค่ะซึ่งทักษะการเรียนรู้ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ จะประกอบไปด้วย สาม ทักษะด้วยกันนะคะ นั่นก็คือทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม ทักษะด้านสารสนเทศ สื่อและเทคโนโลยี และตัวสุดท้ายนะคะคือทักษะชีวิตและการทำงานค่ะ ทักษะตัวแรกนะคะ คือทักษะด้านการเรียนรู้และนวัตกรรมนะคะ ทักษะนี้นะคะก็จะเป็นตัวกำหนดความพร้อมของผู้เรียนนะคะ เพื่อเข้าสู่โลกของการทำงานที่จะมีความซับซ้อนมากขึ้นนะคะ ในปัจจุบัน โดยทักษะด้านการเรียนรู้และนวัตกรรมนะคะ หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหลัก สี่ ซี นะคะ โดย C ตัวแรกเนี่ยก็คือ creativity and innovation นะคะ ก็คือความคิดสร้างสรรค์แล้วก็นวัตกรรม C ตัวที่สองนะคะก็คือ critical thinking and problem solving นะคะ ก็คือการคิดอย่างมีวิจารณญาณแล้วก็การแก้ไขปัญหาค่ะ C ตัวที่สามนะก็คือ communication ก็คือการสื่อสาร ส่วน C ตัวที่สี่นะก็คือ collaboration นะคะ คือการร่วมมือการทำงานนั่นเองค่ะ ทักษะตัวต่อมานะคะก็คือทักษะด้านสารสนเทศ สื่อและเทคโนโลยี เนื่องด้วยในปัจจุบันนะคะ จะมีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารนะคะ ผ่านทางสื่อเทคโนโลยีมากมายนะคะ ดังนั้นเนี่ยผู้เรียนจึงควรที่จะมีความสามารถในการแสดงทักษะ มีความสามารถในการคิดอย่างมีวิจารณญาณ แล้วก็สามารถปฏิบัติงานได้หลากหลายนะคะ โดยจะอาศัยความรู้ทางด้านสารสนเทศสื่อและเทคโนโลยีนะคะ ซึ่งจะได้แก่ความสามารถด้านสารสนเทศ การรู้เรื่องสื่อนะคะ รวมไปถึงการรู้เรื่องของ ไอ ซี ที หรือว่าการเข้าใจแล้วก็การปฏิบัติเป็นในด้านของเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารค่ะ ค่ะและทักษะการเรียนรู้ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตัวสุดท้ายนะคือทักษะชีวิตและการทำงานค่ะ โดยทักษะชีวิตและการทำงานนะคะ นักเรียนหรือผู้เรียนเนี่ยจะต้องมีการพัฒนาทักษะชีวิตที่สำคัญนะคะ โดยจะต้องมีการยืดหยุ่นนะคะ หรือว่ามีความสามารถในการปรับตัวในสภาพแวดล้อม หรือว่าสภาพสังคมต่างๆนะคะ ผู้เรียนนะคะจะต้องมีการริเริ่มสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็มี การเป็นตัวของตัวเอง มีทักษะทางสังคม แล้วก็มีการเรียนรู้สังคมที่มีความต่างหรือมีความตรงข้ามกันทางวัฒนธรรมนะคะ รวมไปถึงเนี่ยตัวผู้เรียนเนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่มีการสร้างหรือว่าผลิตผลงาน แล้วก็มีความรับผิดชอบเชื่อถือได้นะคะ อีกทั้งเนี่ยยังต้องมีความ เป็นผู้นำนะคะ หรือว่ามีภาวะผู้นำแล้วก็รับผิดชอบในงานของตนที่ตนได้รับมอบหมายนั่นเองค่ะ ซึ่งจากทักษะการเรียนรู้ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าการให้การศึกษาหรือว่าการจัดการเรียนการสอนให้กับผู้เรียนนะคะ ควรที่จะมีการปรับเปลี่ยนกระบวนการนะคะ จากที่เราเนี่ยมุ่งให้แต่ความรู้นะคะ ก็ควรที่จะเปลี่ยนไปมุ่งที่จะมีการพัฒนาเนี่ยทักษะการเรียนรู้แห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ทั้ง สาม ด้านนะคะ ให้กับผู้เรียน ซึ่งก็ได้เกิดแนวคิดในการจัดการเรียนรู้นะคะ ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ซึ่งจะได้แก่ หนึ่งเลยนะคะ คือแนวคิดการเรียนการสอนเนี่ยที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนั่นเอง ก็คือเป็นการจัดการเรียนการสอนนะคะ ที่เน้นให้ผู้เรียนเนี่ยได้สร้างความรู้ใหม่ หรือว่า องค์ความรู้โดยใช้กระบวนการคิด รวมไปถึงกระบวนการกลุ่มนะคะ แล้วก็ให้ผู้เรียนเนี่ยได้มีปฏิสัมพันธ์ แล้วก็มีส่วนร่วมในการเรียนการสอนนะคะ โดยผู้สอนเนี่ยจะต้องจัดการเรียนรู้นั้นๆเนี่ยให้สอดคล้องกับความสนใจ แล้วก็ความสามารถรวมไปถึงความถนัดของผู้เรียนนั่นเองค่ะ ค่ะแนวคิดต่อมานะคะก็คือ Teach less learn more นะคะ คือการสอนให้น้อยลงแต่ว่าสามารถเรียนรู้ได้มากขึ้นนะคะ ก็คือการที่ผู้สอนนะคะ สอนแบบบรรยายหรือสอนแบบบอกเล่าเนี่ยให้น้อยลง แต่จะมีการสนับสนุนนะคะ ให้ผู้เรียนเนี่ยได้เรียนรู้ได้ด้วยตนเองมากขึ้นนั่นเองนะคะ และอีกแนวคิดหนึ่งนะคะ ก็คือการเรียนรู้โดยตรงหรือว่า active learning นะคะ จะเป็นการมุ่งการจัดการเรียนการสอนในลักษณะที่ให้ผู้เรียนเนี่ยได้มีโอกาสเรียนรู้ได้ด้วยตนเองมากที่สุดนะคะ โดยจะผ่านการศึกษาค้นคว้า การทดลอง การได้ลงมือปฏิบัตินะคะ ได้คิดได้แก้ปัญหา รวมไปถึงการที่ผู้เรียนเนี่ยได้ทำงานเป็นกลุ่มนะคะ และผู้เรียนเนี่ยสามารถที่จะสรุปเอาความรู้เหล่านั้นเนี่ยมาใช้ได้อย่างเหมาะสมนั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วก็จะเห็นได้ว่าการจัดการเรียนการสอนเนี่ยที่ให้ผู้เรียนเนี่ยมี ทักษะสำคัญหรือว่าทักษะการเรียนรู้แห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นั้นเนี่ย จะต้องมีการบูรณาการนำเอาทักษะสามทักษะเหล่านั้นนะคะ เข้าไปสอดแทรกภายในเนื้อหาวิชาหลักที่ผู้เรียนเนี่ยจะต้องเรียน เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ของการเรียนรู้ที่จำเป็นนะคะ แล้วก็ เกิดการพัฒนาของผู้เรียนเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยผู้สอนนะคะจำเป็นที่ต้องมุ่งส่งเสริมนะคะ การเรียนรู้นั้นๆเนี่ยเพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยได้เกิดความรู้หรือองค์ความรู้นะคะ เพื่อที่จะได้นำ ความรู้ทักษะเหล่านั้นเนี่ยไปประยุกต์ใช้นะคะ ให้เป็นประโยชน์ต่อทั้งตนเอง แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นนะคะ รวมไปถึงเนี่ย ทำให้ผู้เรียนเองเนี่ยได้มีความสามารถในการ ปรับตัวนะคะ อยู่ได้ในสังคมในสภาพสังคมต่างๆนะคะ โดยอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นได้อย่างสันติมีความสุขพึ่งพาซึ่งกันและกันได้นั่นเองนะคะ ค่ะและนี่ก็คือลักษณะและก็แนวโน้มของการจัดการเรียนการสอน ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ขอบคุณค่ะ